สวัสดีจ้าท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เราจะมาทำระบบให้ยศอัตโนมัติเมื่อสมาชิกเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์นะคะ โดยการใช้บอทข้าว ส่วนขั้นตอนนั้นเรามาดูกันเลย ขั้นตอนแรกก็คือ เชิญบอทเข้ามาก่อน โดยการเข้าเว็บ carl.gg หลังจากนั้นกดเชิญที่ปุ่มนี้ปุ่มบวก เมื่อเราเชิญเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์แล้ว เราก็ทำการสร้างบทบาทให้เป็นที่เรียบร้อย โดยการกดมาที่ตั้งค่าเซิร์ฟเวอร์ เสร็จแล้วก็ไปที่บทบาท เราก็ทำการสร้างบทบาทที่ต้องการให้เรียบร้อย หลังจากนั้น เราก็ไปที่เว็บ carl.gg อีกครั้งหนึ่ง กดปุ่มล็อกอิน ในเซิร์ฟเวอร์ของเรา ไปที่ Auto Role กดเลือกยศที่ต้องการ กด save ถ้าหากมีหลายยศก็เลือกไปได้เลย หลังจากนั้นเรามาทดสอบดูกัน แต่ก่อนอื่นแนะนำเลยว่า เราต้องตั้งค่าบอทให้ดีก่อน โดยสังเกตจากตรงนี้ มาที่บทบาท ยศของบอทนั้นจะต้องอยู่สูงกว่ายศที่เราสร้างขึ้นมาเสมอ ถ้าหากมันอยู่ต่ำกว่าทำง่ายๆเราก็กดค้างไว้ตรงนี้ แล้วก็เลื่อนเรื่อยๆขึ้นไปได้เลย หลังจากนั้นเสร็จแล้ว เราก็ทำการทดสอบได้เลย เราจะใช้ตัวนี้เข้าไปในเซิร์ฟเวอร์นี้ กดเข้าไปเลย หลังจากเข้ามาแล้วดูที่ชื่อของเรา ก็จะมียศที่ชื่อว่าสมาชิก เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไปที่ตรวจสอบบันทึก ก็จะเห็นว่าบอทข้าวได้ทำการเพิ่มยศให้กับสมาชิกคนนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยการใช้ระบบ Auto Role นั่นเองเท่านี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หวังว่าจะถูกใจหลายๆคนนะคะ ขอบคุณค่ะ